สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้มีอะไรมาอวดเพื่อนๆนะคะ เราเคยเห็นเพื่อนๆใน YouTube หรือว่า Facebook นะคะ เขาทำสวนแล้วเขาก็ทำเป็นซุ้มเป็นนู่นเป็นนี่ เราก็อยากทำมั่ง ทีนี้เราก็เริ่มทำ ตอนแรกที่สร้างนี้เราไม่ได้ให้เพื่อนๆชมนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเสียเวลาการชมของเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เป็นรูปเป็นร่าง เราก็เลยอยากให้เพื่อนๆชม เปิดสวนให้เพื่อนๆชมกันค่ะ เปิดสวน Madam Kapi Tanner นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำร้าน จะเรียกละร้านนะคะ ร้านนะคะนี่ด้วยไม้ไผ่นะคะ ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ งบประมาณน้อย ถ้าทำเองได้ก็คือไม่มีงบประมาณเลยนะคะ งบประมาณเป็นศูนย์ ทีนี้ผลที่ตอบรับมาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้แค่เริ่มต้น ให้เพื่อนๆมาชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะชมสวนตรงนั้นมาชมสิ่งสวยงามก่อนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าที่ควรนะคะ ต้นเฟื่องฟ้าของเรานะคะ เราก็พยายามจะถักเปียค่ะเพื่อนๆ นี่ เชิดหน้าชูตาก็นี่แหละ คุณนายตื่นสาย สวยมากเลยนะคะ ก็พยายามจะจัดแล้วก็พยายามให้เพื่อนได้รับชมนะคะ ในสวนในบ้านนะคะว่าสวนในบ้านของเรานะคะ นี่เราก็เริ่มปลูกแล้วนะคะ อันนี้กระเทียมค่ะ กระเทียมจีนหัวใหญ่นะคะ นี่หอมแดงกำลังงามเลยค่ะ หอมแดง หอมแดงนะคะ ไม่ใช่หอมหน่อย หอมแดงค่ะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วค่ะ แกงจืดใส่กับแกงอ่อมนะคะ อันนี้ผักชีกำลังงอกค่ะ หอมป้อมค่ะ หอมป้อมงอกแล้ว อันนี้ผักชีลาว งอกกระหย่อมกระแยมอยู่นะคะ หรือว่ามันอาจจะโดนน้ำตอนที่เราใช้สายยางรด อันนี้ก็ผักชีไทยนะคะ อันนี้ก็ผักชีลาว ดูนะคะนี่ เพื่อนๆว่าเป็นไงเข้าท่าไหม จะเข้าท่าไหมคะ ร้านของเรา ฝันว่ามันจะสวยงามนะคะเพื่อนๆ ความฝันของเรา อันนี้ก็ฟักทอง คืออยากจะให้มันขึ้นไปข้างบนนี่เราก็ทำเห็นไหมครับเพื่อนๆ เราทำไอ้นี่เชือกปอกล้วยเนี่ย ไม่ใช่ปอกล้วยหรอก เชือกฟางเนาะ ให้มันไต่ขึ้นไป ฟักทองเนี่ยมาจากไหน ฟักทองที่เราซื้อตลาดนะคะ เราเอามาแกงแล้วเราก็เอาเม็ดตากแดดไว้แล้วก็มาเพาะค่ะ งอก งอกดีมากเลยนะคะนี่ แล้วก็ไอ้นี่ นี่ก็ฟักทองเหมือนกัน อันนี้ซื้อมาค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาในถุงมี สิบสองเม็ด เขาก็ไม่ได้งอกทุกเม็ดนะคะนี่ ไม่ได้มาเปรียบ เปรียบเทียบเปรียบเปยนะคะ ว่าของซื้อไม่งอก อันนั้นก็เมลอนค่ะ แตงเมลอน อันนั้นก็ซื้อลูกมากินเหมือนกัน ก็เอามาเพาะนะคะ มาดูทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ อันนี้ก็ทำป้องกันสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ กำลังงอกเลยค่ะนี่ ผักกวางตุ้ง นี่ถั่วฝักยาวนะคะ เตรียมตัวขึ้น <laughs> เตรียมตัวขึ้นแสดงนะคะ ถั่วฝักยาว ข้างๆเราก็ทำตาลาแนงไว้นะคะเพื่อนๆ ป้องกันสัตว์เลี้ยงเข้าไปข้างหลังนี้ก็เป็นแตงกวา เราปลูกใหม่ค่ะแตงกวา ต้นนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย เราจะซูมให้เพื่อนๆดูเนี่ยต้นนี้คือต้นฟักข้าวนะคะเพื่อนๆฟักข้าวนะคะ ข้างๆฟักข้าวก็คือแตงกวา แตงกวานี่ก็ไม่สมบูรณ์ค่ะ เพราะว่ามีแมลงมา ไอตัว ที่บ้านเราจะเรียกแมงตับเต่านะคะ แมง นั่นแหละค่ะ มันมากินใบ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะคะ เราไม่มียาจะฉีด เมลอนออกดอกแล้วค่ะ แต่จะได้ผลไหม เรามา รอชมกันนะคะว่า จะตายก่อนหรือยังอยู่นะคะ นี่ค่ะจะให้ดูแตงกวาชัดๆว่า แมลงที่รบกวนนะคะนี่ค่ะคือตัวนี้แหละค่ะตัวนี้แหละนี่นี่ตัวนี้เนี่ยค่ะนี่นี่ตัวนี้ ที่จะมากินใบกินยอดของมันนะคะเพื่อนๆตัวนี้แหละค่ะ นี่ก็ต้นฟักข้าวอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆต้นฟักข้าวเรา เราอยากจะได้ฟักข้าวเพราะเราเห็นมันสวยนะคะเพื่อนๆ เราเห็นว่าเวลาเขาออก ออกลูกออกผลมา สวยงามมากก็อยากจะปลูก เนี่ยต้นฟักข้าวค่ะกำลังขึ้นเนี่ยกำลังงามเลย รอจนจะให้มันเสร็จ จะให้เพื่อนๆชมตอนสวยเลยนะคะมันก็ อยากจะให้ชมตอนที่ว่ากำลังงอกบ้าง เรามีอุปสรรคอะไรบ้างในการปลูกนะคะ แต่ต้นฟักข้าวนี่ไม่มีปัญหาค่ะไม่มีแมลงมาไต่ตอมเลยเนี่ย ใบสวยมากเลยเนี่ย เนี่ยกิ่งนี่อันนี้ก็สวยเนี่ย แต่นี่สิคะแตงกวานี่สิคะ แหมคุณเธอมารับประทานของเราเรียบเลยนะคะ เราจะถ่ายสรุปให้เพื่อนๆชมนะคะว่า เป็นไงคะดูจากมุมนี้ รูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้างพอใช้ได้ไหม เพื่อนๆช่วย เม้นมาให้หน่อยค่ะ เอามุมดอกไม้เป็นเหตุ <laughs> นะคะ เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ปิดคลิปด้วย ดอกไม้สวยๆนะคะคุณนายตื่นสาย ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ